แม่น้ำบางปะกงเหรอเนี่ย
แม่
บรรยากาศดีมากเลยเย็น ลมแรง
พริกเป็นตะย่าน ยังว่าอันนี้ก็ไม่มีพริกเลยดิ
ไม่มีเลย
ก็ตักใส่ถ้วยตัวเอง ตักให้นนุชเลยมิมี่ เอาก่อนเอาตากล้องก่อน
ผัด อะไรนะ ไข่เค็มปลาหมึกไข่เค็ม
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ต้มยำปลากระพง
อะไรเข้าตา
ความสวย เพื่ออะไร มาแบล
อือหือ
ข้าวผัดน่ากิน
โอ้โห เปิดโชว์สิลูกไอเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาเรียก
ต้องรอก่อนปะครับ นี่เปิดได้เลย
อะไรนะ ไอ้นี่ไข่ตุน
บอกแล้วว่าหนัก
ไข่ตุน ไข่ตุน
ครับ
แล้วก็อันนี้ กุ้ง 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 กุ้งสวยมาก
ถ่ายบ้างอ่ะ นี่เช็ดเลนเลยนะ ถ่ายจบยัง
บรรยากาศดีมาก